จะลวดหนามทำยังไง หันปากกระบอกปืนมาข้างหน้า ถ่ายภาพถ่ายภาพหันปากกระบอกปืนข้างหน้า อ้าว ใช้ปืนดันตัวขึ้นใช้ปืนดันลวดหนามขึ้น ถีบตัวถีบเท้ามาถีบเท้ามาดันตัวมาเอาเท้าดันตัวมา นี่คือการลอดลวดหนามมันจะเป็นแบบนี้ อ้าวพอ ดันไว้ดันไว้ถ่ายภาพก่อน มึงทำให้นิ่งๆที่ ต่อไปเป็นวิดีโอ ต่อนี่เป็นกล้องต่อไปวิดีโออ้าวถีบเท้ามาเริ่ม วิดีโอเขาเริ่มจับแล้ว
เอาข้างเท้าไหมข้างเท้าด้านนอกกับทั้งสองข้างอ่ะ ข้างเท้าด้านนอก
มึงยกเข่าสูงๆลวดหนามมันถึงจะเกาะ
แยกเอาขาลงข้างเท้าด้านนอก
เอ๊แค่นี้
ข้างเท้าด้านนอกรู้ไหมข้างเท้าด้านนอกอ่ะ
เอาส้นเท้านี่ดันไป
มือหาไอ้กามึงโปนไปยังมันขวามือนี่
อ้าวเร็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 วเดี๋ยวหมดเวลานะมันจะไปหลายสถานีนะ พอลุกลุก เวลาลุก